คงขอแสดงความยินดีนะครับกับ แม่ทัพภาคที่สี่คนปัจจุบัน พลโทไพศาลหนูสังนะครับซึ่งท่านนะครับ มีคำสั่งให้ติดยศพลเอกนะครับก่อนที่จะเกษียณอายุอีกหนึ่งปี แล้วก็แสดงความยินดีกับพลตรีนรทิพย์โพยนอกนะครับซึ่งเป็นรองแม่ทัพภาคที่สองซึ่งครับได้รับการแต่งตั้งให้มาทำหน้าที่เป็นแม่ทัพภาคที่สี่ นะครับท่านถามผมว่า มีความรู้สึกอย่างไรกับการที่ กองทัพภาคที่สี่นะครับได้นายทหารจากกองทัพภาคสองมาทำหน้าที่เป็นแม่ทัพภาคสี่นั่นหมายถึงการทำหน้าที่เป็นผอ.กรมนภาคสี่ส่วนหน้าซึ่งต้องรับผิดชอบกับความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้คือปัตตานียะลานราธิวาสและสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาครับ ในอดีตนะครับไม่ใช่เราไม่เคยมีนะครับเราเคยมีแม่ทัพจากต่างกองทัพมาทำหน้าที่แม่ทัพภาคที่สี่แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมยังจำชื่อได้นะน่าจะมีอยู่สามท่าน แล้วก็ผมเองก็เคยเป็นที่ปรึกษาทั้งสามท่านด้วย นั่นก็คือครับพลเอก อะไรนามสกุลวิสัยจรนะครับ แล้วก็พล เอกวลิตนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ผมอาจจะจำชื่อไม่ได้ครับแต่เคยมีแม่ทัพภาคสี่ที่มาจากกองทัพภาคสองสามท่าน นะครับเคยมาเป็นแม่ทัพภาคที่สี่มาแล้วนะครับ บางท่านก็มาอยู่สั้นๆแค่หกเดือน นะครับแล้วก็ย้ายไป นะครับ ต้องถามความรู้สึกของคนในพื้นที่ด้วย
อืม
นะครับ
ครับ
คือ หลังจากที่มีคำสั่งออกมาแล้วนะครับ ถ้าฟังเสียงจากคนในพื้นที่นะครับ ก็ อาจจะแสดงความกังวล
อืม
อาจแสดงความกังขา
ครับ
นะครับว่าทำไมกองทัพบกนะครับจึงแต่งตั้ง เสือข้ามห้วย
อืม
นะครับ จาก นายทหารที่มีความชำนาญ ในชายแดนด้านตะวันออกนะครับ เติบโตมาทางภาคอีสานกองทัพภาคที่หนึ่งอย่างพลตรี นรทิพย์โพยนอกนะครับมาทำหน้าที่เป็นแม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่ ทำไมไม่เลือก รองแม่ทัพนะครับที่อยู่ในตำแหน่งของรองแม่ทัพภาคที่สี่
ครับใช่
ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามีคุณสมบัติ นะครับพอที่จะทำหน้าที่เป็นแม่ทัพภาคที่สี่ได้เหมือนกัน นะครับตรงนี้ครับ ก็เป็นความ วิตกกังวล
ครับครับ
ความรู้สึกกังขาที่อยากจะถามถึง ในการโยกย้าย ให้ผู้ที่มาทำหน้าที่เป็น แม่ทัพภาคที่สี่ครั้งนี้ครับแต่ทำไมต้องเลือกเอามาจาก ผู้ที่มีความชำนาญ ในพื้นที่ของ กองทัพภาคที่สอง
ครับ
หรือพื้นที่ชายแดนของประเทศกัมพูชา มาทำหน้าที่เป็น แม่ทัพภาคที่สี่
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนครับปัญหาของกองทัพภาคที่สี่ครับ ที่มากที่สุดหนักที่สุดและก็ต้องแก้นะครับก็คือปัญหาไฟใต้
อืม
ปัญหาการก่อไม่ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับครับ
นะครับตรงนี้ครับ เราก็คงจะ ไม่ตีเรือทั้งโกลน นะครับเพราะว่า
อืม
ฟังจากเกียรติประวัติของท่านนะครับพลตรีนราธิปโพยนอก ท่านก็มีความ เก่งกล้า มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของชายแดน เพียงแต่ว่าชายแดนที่ท่านมีความรู้ความเข้าใจอะครับ คือชายแดนด้านตะวันออกของประเทศกัมพูชา นะครับแต่เอาเถอะครับในเมื่ออย่างไรเสียเนี่ยครับ คำสั่งออกมาแล้ว และท่านก็จำเป็นจะต้องมาทำหน้าที่แม่ทัพภาคที่สี่ นะครับต้องมารับผิดชอบในฐานะของผอ.กรมนภาคสี่ส่วนหน้า นะครับและผอ.กรมนภาคสี่ด้วย นะครับ เราก็คงให้เกียรติท่าน นะครับก็ต้องอ ถามท่านว่านะครับเมื่อท่านมาแล้วนะครับท่านมีนโยบายอย่างไรตรงนี้ครับก็คงต้องรอให้ท่านมารับตำแหน่งก่อน
อืม
แล้วก็ฟังการแถลงนโยบายของท่าน ซึ่งมาทำหน้าที่เป็นแม่ทัพภาคที่สี่คนใหม่ ว่าท่านนะครับมียุทธศาสตร์มีแนวทางมีนโยบายอย่างไร ในการที่จะแก้ปัญหา ความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับเพราะวันนี้ครับ มันผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว นะครับปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ยังไม่ยุติสักทีหนึ่งนะครับก็ยังจะต้อง หา ผู้รู้หาแม่ทัพที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับมาทำหน้าที่ในการที่จะดับไฟใต้ มาทำหน้าที่เป็นผู้นำเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าการแก้ปัญหาความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ต้องมีเจ้าภาพ
ครับ
และเจ้าภาพนะครับก็คือกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ซึ่งจะต้องบูรณาการกับหน่วยงานอื่นทั้งหมดนะครับ ท่านไม่ทำคนเดียวไม่ได้ นะครับท่านต้องบูรณาการกับหน่วยงานอื่น นะครับถ้าท่านมีความรู้ความเข้าใจ ในสภาพของปัญหานะครับท่านก็อาจจะง่ายในการที่จะ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ถ้าท่านไม่มีความรู้ความเข้าใจท่านต้องมีทีมงาน
อืม
นะครับต้องใช้คนเป็น จะต้องใช้คนที่มีความรู้ความเข้าใจในพื้นที่นะครับจะต้องมี นายทหารที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยครับเป็นกองกำลังเป็นที่ปรึกษาหรือเป็น ผู้ที่ท่านไว้วางใจได้ในการที่จะ ร่วมกันทำหน้าที่ในการแก้ปัญหานะครับตรงนี้ครับผมว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุด ปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมันเป็นปัญหาที่ สลับซับซ้อน นะครับมันเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับมวลชน
อืม
มันเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับ ขบวนการ แบ่งแยกดินแดนมันเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับขบวนการ ของหนีภาษีขบวนการค้ายาเสพติด หลายๆขบวนการครับเป็นปัญหาที่ทับซ้อนกันอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายเรื่องครับไม่เหมือนกับชายแดนด้าน ประเทศกัมพูชาแน่นอน
อืม
ครับประเทศกัมพูชาครับ เรามีปัญหาเขตแดนแต่ไม่ใช่ปัญหาแบ่งแยกดินแดน
อืม
นะครับแต่ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับไม่ใช่ปัญหาเขตแดนเพราะปัญหาเขตแดนกับมาเลเซียเราปักปันหมดแล้ว
เป็นเรื่องการเมือง
แต่เรามีปัญหาเรื่องแบ่งแยกดินแดน นะครับเรามีปัญหาเรื่องประชาชนนะครับเรามีปัญหาเรื่องการแย่งชิงมวลชน นะครับและเรามีปัญหาในเรื่องของขบวนการค้าของเถื่อนต่างๆเรามีปัญหากับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ นะครับ และสุดท้ายครับปัญหาที่หนักที่สุดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับคือปัญหาการบูรณาการระหว่างหน่วยงานด้วยกัน นะครับ ความล้มเหลวในการดับไฟใต้ที่ผ่านมาโดยตลอดครับ เพราะเราขาดการบูรณาการที่ชัดเจนนะครับในการที่จะร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ตรงนี้ครับก็เป็นประเด็นสำคัญที่สุด ที่วันนี้ครับในฐานะของคนที่อยู่ในพื้นที่ นะครับเติบโตมาในพื้นที่ใน วิชาชีพนะครับของนักหนังสือพิมพ์อาชีพนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นนะครับวุฒิสมาชิกนะครับก็มีความห่วงใยนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับ สถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความรุนแรงมากกว่าปีก่อนๆนะครับเกือบหนึ่งเท่าตัว หลายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นเรื่องของคาร์บอม นะครับเรื่องของการเรียกค่าคุ้มครอง อ่ามีการเผาผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอย่างเช่นโรงไฟฟ้าชีวมวลบริษัทเหมืองแร่ที่เข้ามาทำอุตสาหกรรมในพื้นที่นะครับและล่าสุดครับ มีการยิง เจ้าของล้งทุเรียนรายใหญ่ที่สุดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับนั่นหมายถึง ขบวนการ บี อาร์ เอ็น ต้องการที่จะทำลายเศรษฐกิจ ในพื้นที่นะครับตั้งแต่ระดับของผู้ประกอบการรับเหมาก่อสร้างผู้ลงทุนนะครับจนถึง การค้าการส่งออกทุเรียนนะครับซึ่งเป็นรายได้หลัก นะครับ นับหลายพันล้านในแต่ละปีของคนในจังหวัดยะลา นะครับ เราก็ยังไม่รู้ครับว่าต่อไปนะครับ การที่ บี อาร์ เอ็น เนี่ยครับจะทำลายเศรษฐกิจของเราเนี่ยครับจะลุกลามไปยังส่วนไหน อาจจะเป็นร้านสะดวกซื้อ
อืม
อาจจะเป็นร้านค้าอาจจะเป็นผู้รับเหมารายย่อยซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ ประเด็นนี้ครับเป็นประเด็นที่เป็นเรื่องท้าทาย ความรู้ความสามารถนะครับ ของคนที่จะมาเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ ส่วนคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับของชาวบ้านของประชาชนท่านก็ต้องรับฟังไว้ นะครับประชาชนส่วนหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าวันนี้ครับกองทัพเอง ก็อาจจะไม่ได้คำนึงนะครับถึงการใช้คนแต่คำนึงถึงการที่จะ ให้พรรคพวกนะครับรุ่นเดียวกัน ได้ขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ ก่อนที่นะครับผบ.ทบ.จะเกษียณอายุราชการ นะครับซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นข้อที่ท่านเองต้องรับฟัง นะครับเพราะมันเป็นข้อครหา
ครับ
นะครับแต่เมื่อรับฟังแล้วครับก็ท่านจะต้องมาทำหน้าที่นะครับ
แล้วในปีนี้ ผู้อำนวยการสปตโยกย้ายด้วยแล้วแม่ทัพคนใหม่กับสปตเนี่ยคือคนใหม่ทางนั้นนี่ท่านท่านมองภาพนี้ได้
ครับในส่วนหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของ เรื่องที่น่าวิตกกังวล นะครับวันนี้ครับ มีการโยกย้ายเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบต นะครับไปดำรงตำแหน่ง นะครับปลัดกระทรวงแรงงาน นะครับที่ผ่านมาครับสบตเนี่ยครับ มีความบิดเบี้ยวหลายประการ นะครับซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า ในการ ให้ผู้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสบตครับเหมือนกับการนำคนที่ไม่ตรงกับปก ไม่ตรงกับงานมาทำหน้าที่ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สบตนะครับเป็นหน่วยงานที่มีมิติในการพัฒนา นะครับในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการที่จะต้องมาดูแลในเรื่องของ การสร้างงานการสร้างคนการลงทุนการทำให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับการพัฒนาเพื่อให้มันมีเม็ดเงิน เพิ่มขึ้นนะครับสุดท้ายในการพัฒนาก็คือเราต้องการเห็นคุณภาพชีวิต ของคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ดีขึ้นนะครับเราไม่ต้องการเห็นคนว่างงานแล้วก็เดินทางไปทำงานยังต่างภูมิภาคเดินทางไปทำงานยังประเทศมาเลเซียนะครับเราไม่ต้องการเห็นนักเรียนที่จบมาใหม่ตกงานเพราะเราไม่มีอุตสาหกรรมอะไรรองรับ นักลงทุนไม่กล้าเข้ามาลงทุนในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะ ไม่มีความปลอดภัย นะครับ มิติในการทำหน้าที่ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็คือมิติของการพัฒนามิติของการสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้น มิติของการแย่งชิงมวลชนมิติในการทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับให้เป็นคนของรัฐให้หันมาสนับสนุน นโยบายของรัฐนะครับแต่ที่ผ่านมาครับ หลายเรื่องเราไม่ได้ทำ โดยเฉพาะสองปีตั้งแต่พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นรัฐบาล งานด้านการพัฒนาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เป็นเรื่องใหม่ๆเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ๆนะครับเกือบจะไม่มีเลย นะครับเพิ่งจะมาเห็นเอาสองเดือนสุดท้ายเนี่ยครับก็คือมีการระดม ใช้นโยบายวาระน้ำกระท่อมพืชกระท่อมต้มน้ำกระท่อมขายในชุมชนอย่างจริงจัง นะครับแต่ทำได้แค่สองเดือนครับเลขาธิการย้ายนะครับ เปลี่ยนรัฐบาลนะครับเพราะนั้นนะครับในเรื่องของ การที่จะต่อสู้กับยาเสพติดระดับล่างสุดก็คือพืชกระท่อมนะครับเข้าใจว่าก็คงยุติแค่นี้แหละนะครับ ปัญหาของ สบตที่ผ่านมาครับ เหมือนกับเราไม่รู้ว่าสบตต้องทำงานกับใคร สบตครับต้องทำงานกับฝ่ายปกครอง เพราะฉะนั้นคนที่ควรจะมานั่งในตำแหน่งเลขาธิการสบตครับต้องมาจากฝ่ายปกครอง นั่นก็คือมาจากสายปกครองอาจจะเป็นผู้ว่าอาจจะเป็นอธิบดีที่มาจากการปกครองเพราะอะไรครับ เพราะเขาทำเพราะว่าเลขาธิการสบตและหน่วยงานสบตต้องทำงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งห้าอำห้าจังหวัดต้องทำงานกับนายอำเภอนะครับแต่เมื่อเรามาไล่ดูครับวันนี้นะครับ เลขาธิการสบต มาจากกระทรวงยุติธรรม นะครับรองเลขาคนที่หนึ่งครับมาจากปปส รองเลขาคนที่สองมาจาก ดี เอส ไอ นะครับรองเลขาคนที่สามว่างงาน นะครับเพราะไม่มีคนใช้งานทำอะไรนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับสองปีที่ผ่านมาครับ สบตตั้งผู้ดำรงตำแหน่งที่ผิดฝาผิดตัวมานะครับ วันนี้ครับก็ถือว่าที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะครับรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามา รับผิดชอบในการบริหารประเทศไทยครับจะต้องส่งคนที่มีความรู้ความสามารถและจะต้องคัดเลือกเอาบุคลากรที่มาจากฝ่ายปกครองนะครับมาทำหน้าที่เป็นเลขาธิการสบตเพื่อที่จะได้แก้ปัญหา ความ ในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ก็ดีในเรื่องของพัฒนาคุณภาพชีวิตในเรื่องอื่นๆก็ดีครับเพราะสบตเป็นอีกหนึ่งขาที่จะต้องเป็นหนุนเสริมงานของกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับต้องเดินคู่กันนะครับต้องมี การทำหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพพร้อมๆกันไปนะครับตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของ รัฐบาลชุดใหม่ที่มีนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านท่านมองภาพของ เลขาสบตเนี่ยควรจะมีลักษณะเป็นยังไง
ครับหนึ่งอะครับเลขาธิการสบตนะครับประเด็นแรกครับจะต้องมาจากฝ่ายปกครอง จะต้องเป็นคนของกระทรวงมหาดไทย นะครับซึ่งในอดีตนะครับ ตอนที่สบตไม่ได้ยกฐานะเป็น เลขาธิการนะครับมีฐานะผู้บริหารแค่ผู้อำนวยการนะครับ เราเอารองปลัดกระทรวงคนหนึ่งคนใด มาทำหน้าที่เป็นเลขาธิการ มาทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะนั้นในการทำงานครับมันจะเป็นเนื้อเดียวกับผู้ว่าราชการจังหวัด เพราะตำแหน่ง รองปลัด ของกระทรวงมหาดไทยครับก็คือไปจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพราะนั้นนะครับการบริหารสั่งการทั้งหมดนะครับมันเป็นเนื้อเดียวกัน พอระยะหลังๆครับเราเอาคนจากกระทรวงอื่นๆมาเป็นเลขาธิการสบตเชื่อไหมครับว่าคำสั่งเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดไปประชุมที่สบตครับ บางจังหวัดไม่ไปครับ
อืม
นะเพราะเห็นไม่เห็นความสำคัญบางจังหวัดนะครับส่งปลัดจังหวัดไป นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาที่นั่นอยู่นานมากผมเห็นปรากฏการณ์
อืม
ความเสื่อมถอยของสบตจากการที่เราได้เลขาธิการสบตเนี่ยที่ไม่ตรงกับ การทำหน้าที่นะครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าวัฒนธรรมองค์กรนะครับของกระทรวงมหาดไทยนั้นนะครับ เขาจะเชื่อฟังคนของกระทรวงมหาดไทยด้วยกันเป็นหลัก เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเลขาธิการสบตมาจากตำรวจมาจากทหารมาจากกระทรวงยุติธรรมอะครับ วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยครับมันไม่สามารถที่จะทำให้การทำงานในการประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดกับนายอำเภอกับฝ่ายปกครองนะครับมันเป็นไปในเนื้อเดียวกันเพราะนั้นตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ต้องฝากไว้ให้พิจารณาสบตมีความสำคัญครับแต่วันนี้ครับคนในสามจังคนในห้าจังหวัดเขตภาคใต้ครับกำลังจะไม่รู้จักสบตและกำลังจะถามว่าสบตมีหน้าที่อะไรตรงนี้ต้องกลับไปคิดครับ